านทุกอย่างเลย
ไม่ออกมาบอกพจน์นะ
ใช่ครับถูกต้องครับคิดอะไรไม่ออกบอกพจน์ท่าพระจันทร์ครับเปิดใจเลยนะคุณอาหนึ่งล้านห้าแสนผมจ่ายค่าน้ำพาแสนหนึ่ง เอาตรงๆเลย เอาแบบตรงๆเลยทองเนี่ยผมคิดให้ต่างหาก เออผมเข้าใจพอสอไม่เหลือสักตัวเลยหายไปหมดเลยแต่ถ้าเกิดชัดขึ้นมาอีกผมก็เติมนะ เราซื้อตามสภาพจริงๆนะไม่ซีซัวรับรองนะครับ นะนะ ผมเกรงใจผมผมผมเติมค่าทองไปอีกหมื่นห้านะคุณนะครับ
ตกลงเหลือเท่าไหร่
เออหนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เป๊ะเลยเอาเงินสดกลับบ้านครับ
โอนโอนนะครับ
ได้ครับโอนก็ได้
พวกเศรษฐีเขาไว้พกเงินสดไป
พกพกเดี๋ยวอันนี้อันนี้ไม่เข้าบัญชีพก
ไม่ ผม
<laughs> นี่ถ้าจริงๆเอาเงินสดเมียไม่รู้ถ้าบัญชีรู้ อ่ะนี่เอาบัญชี
โอนเข้าบัญชีเรื่อง
ครับได้ครับ เอาเงินสดแสน ได้ครับโทษคุณอาท่านนั้น
ติดป้ายที่บ้านรับเช่าพระที่ใครไม่ออกบอกพจน์ท่าพระจันทร์
ได้เลยครับ นะครับเรียบร้อยนะครับได้ครับขอบพระคุณครับคุณอาครับ